สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีพระสมเด็จมาให้ชมนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังครับ เนื้อจะหนึบนุ่มนะครับตรงนี้ ดูง่ายเลยครับตรงนี้ ชมใกล้ๆเลยนะครับ จะเห็นเม็ดมวลสารนะครับ ทั่วองค์พระเลยนะครับ ในด้านข้างนะครับ ด้านหลังครับ มีรอยยุบรอยย่นนะครับ จุดดำจุดแดงนะครับตรงหลัง ด้านข้างนะครับ เนื้อจะแน่นนะครับ <coughs> องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พระองค์นี้อาจจะ ตัดขอบไม่สวยนะครับมี ตัดกว้างไปนะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับตรงนี้ ไปดูอีกพิมพ์หนึ่งครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่องค์นี้จะสึกหน่อย เนื้อท่านจะ นี้ผ่านการใช้งานมานะครับ ต้องดูด้านข้างนะครับ ดูเนื้อเอาละกัน ด้านข้างนะครับ ด้านหลังครับจะมีครับ คาบไข่นะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ ผ่านการใช้งานมานะครับ จะสึกหน่อยนะครับ ดูที่เนื้อนะครับ เนื้อเก่ากึบเลยนะ